สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาผัดกะหล่ำกัน มาค่ะไฟร้อนแล้ว ใส่กระเทียมลงไปเลย เทียมเสร็จใส่หมูเลยค่ะ ผัดกะหล่ำ ช่วงที่ใส่หมูลงไปนะคะ ยายวินจะปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสที่หมูเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราชิมเอาใหม่ เพื่อนๆชอบรสไหนปรุงเลยนะคะ ใส่น้ำนิดนึง ปรุงรสที่หมูเสร็จแล้วนะคะ ใส่ดอกกระหล่ำเลยค่ะ อาหารแม่บ้านของเราง่ายง่ายค่ะ เราจะกินอะไรเราก็ ทำอันนั้นแหละ ต้องคิดอะไรมาก โอ้น้ำแห้งไปเดี๋ยวเติมน้ำนิดๆค่ะ แต่ถ้าเราไม่ต้องไปกะเมนูเราว่าเราจะทำอันนั้นทำอันนี้เรากินแบบไหนเราก็ ผัดแบบนั้นทำแบบนั้นเลยค่ะ ขออนุญาตค่ะ เปลือกกระเทียมไหม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกระหล่ำ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ดอกกระหล่ำของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เวลาเดินเปล่าอะ ปรุงเครื่องเพิ่มเลยค่ะ น้ำมันหอย ตอนนี้กระหล่ำของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เดี๋ยวจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ ง่ายๆค่ะกับข้าวบ้านๆของเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยนะคะ มีอะไรในตู้เย็นแล้วก็ทำกินกันไป เสร็จแล้วค่ะ ผัดดอกกระหล่ำของเรานะคะ ถ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนติดใจ คลิปนี้ก็ขอให้กดติดตามกดแชร์ไว้นะคะ ว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ